โดยน้อมนำแนวพระราชดำริหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงแนะนำให้ราษฎรรู้จักใช้ชีวิตเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายของครอบครัวโดยมูลนิธิจัดตั้งศูนย์สาธิตฝึกอาชีพเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานบ้านพร้อมที่ดินให้มูลนิธิใช้เป็นสถานที่ฝึกอบรมเยาวชนและประชาชนทั่วไปให้มีความรู้ในการประกอบอาชีพตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งได้รับความร่วมมือสนับสนุนเป็นอย่างดีจากหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทั่วไป นอกจากนี้มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยได้จัดโครงการร่วมกับภาคเอกชนหลายโครงการเช่น โครงการหน่วยบริการตรวจสายตาและสุขภาพเคลื่อนที่ร่วมกับมูลนิธิแม็กแฮปปี้แฟมิลี่และห้างแว่นท็อปเจริญ และโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์ร่วมกับห้างแว่นท็อปเจริญ ตลอดระยะเวลากว่า 30 ปีที่ผ่านมามูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยได้มีโอกาสต้อนรับพระราชอาคันตุกะจากหลายประเทศทั่วโลกเข้าเยี่ยมการดำเนินงานได้แก่ บรูไนดารุสลาม สหราชอาณาจักร ราชอาณาจักรเบลเยียม สหพันธรัฐรัสเซีย สาธารณรัฐสิงคโปร์ มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนโครงการของมูลนิธิ การสนับสนุนของท่านจะช่วยเป็นพลังให้การดำเนินงานของมูลนิธิบรรลุวัตถุประสงค์และช่วยให้เด็กเติบโตเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีค่าของสังคมต่อไป
ค่ะและนี่ก็คือความเป็นมาเป็น